สวัสดีครับผมวันนี้กับผมนะครับผมเช่นเดิมนะครับกับผมกาซีกายว่าผมชอบสอบผู้คุยอาจารย์ที่เกี่ยวข้องกับเซอร์แม่หนังครับเป็นคนที่พูดคุยตรงครับวิจารณ์แบบตรงครับผมดีคดีคยครับวันนี้กับรายการที่มีชื่อว่าดูแม่บอกต่อนั่นเองครับผมเป็นรายการสำหรับการรีวิวแม่นะครับก็นับว่าเป็นหนึ่งในการหลังช่องเราช่องมาเลสไตล์ผมที่จะไม่สนแฟนคลับใดทั้งสิ้นนะครับผมก็พยายามให้การรีวิวนั้นเข้าใจแต่ละคนให้มากที่สุดเป็นไปได้นะครับทั้งคนที่ดูแล้วแล้วก็ยังไม่ดูนะครับอาจจะเป็นครับพวกเขาอยากใครที่บางทีอาจจะเกิดไปบ้างก็ต้องกล่าวขอไปด้วยกันนะปวงเมื่อจากบางทีก็เป็นสไตล์ช่องผมที่จะรีวิวอนิเมะแบบตรงๆบ้างอะไรก็ตามนะครับฉะนั้นการรีวิวอนิเมะของผมหรือการอนิเมะรีวิวอะไรต่างของแต่ละคนนะครับก็โปรดใช้วิจารณ์ในการรับชมในการฟังด้วยนะครับโอเคถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์ติดตามด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากเอาช่องด้วยนะครับผมก็ขอบคุณมากนะครับสำหรับการติดตามกันครับขอฝากช่องน้อยของการนี้นะครับขอบคุณมากครับคนอยากสนับสนุนผมนะมี donate ข้างล่างนะครับ Super Chat และ Membership นะครับแล้วแต่ก็ศรัทธาพวกคุณนะครับโอเคเอาละวันนะครับวันนี้อยู่กับการรีวิวเมสปริงไอ้ซัมไม่ใช่ spring summer สองพันยี่สิบสี่นะครับผมก็ยังมียังเป็นซีซั่นที่ก็ยังมีไม่ได้ต้องรีวิวกูอยู่นะครับผมก็จริงๆแล้วตอนนี้ก็มีแผนว่าตอนนี้ก็ season four ก็เริ่มกำลังจะเริ่มฉายแล้วเนาะเดี๋ยวจะมีสามตอนแรกกันมานะครับผมแล้วก็อะไรก็ตามนะรีวิวเรื่องเก่ารีวิวแม่ห่วยที่ตกค้างอยู่ก็เราดูแล้วกันนะครับเป็นไงบ้างเนาะเรื่องที่สิบนะครับเป็นอนิเมะแนวดราม่าโรแมนติกไซไฟนะครับผมที่เป็นเกมมาจาก Visual Novel นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่มาจาก Visual Novel กับหนึ่งในซีรีส์ที่เรียกว่ามีความน่าสนใจนะครับผมกับเรื่องราวนะครับที่เกี่ยวข้องกับแนว robot นะครับผมอ่าแป๊บนึงนะผมขอแล้วแป๊บนึงนะพอดีมันค้าง <laughs> ผมไม่ทราบนะครับก็เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับในโลกที่ ตัวของพระเอกเหรอโลกสลายนะครับในอนาคตเนี่ยปกคลุมด้วยผืนน้ำแล้วก็ทะเลนะครับผมก็มีตัวพระเอกเราใช้เสียขาแล้วก็มีนี่นะครับก็สนใจหาสมบัติที่ซ่อนไว้แต่กับ robot สาวนะครับมารับใช้เขาก็เดาว่าเป็นซีรีส์แนวความรัก robot ดราม่าโรแมนติกที่เรามีความน่าสนใจดีนะครับโอเคก็ไปเสียแล้วครับเราจะพูดกันเลยครับกับเรื่องที่มีชื่อว่า ATRI My Dear Moment ครับโอเค ก็ถ้าเราเรียกแบบชื่อไทยก็คือ ATRI นะครับตามนั้นแหละโอเค ATRI นะครับก็เราดูกันว่าซีรีส์จะเป็นซีรีส์ที่ยังไงบ้างนะครับเอาละเรามาเกริ่นนำกันเลยนะครับในซีซั่น summer สองพันยี่สิบสี่นะครับก็นับว่าเป็นซีซั่นที่ มีอนิเมะน่าสนใจนะเราดูอนิเมะเราดูตัวอย่างมาก็นับว่าเป็นซีซั่นที่มีอนิเมะน่าสนใจมีอนิเมะคอนเซปต์เรื่องราวที่เรียกว่าน่าสนใจน่าติดตามดีแต่ว่าสุดท้ายแล้วผมก็ บอกง่ายๆครับว่าเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่จะดีเท่าไหร่แต่นั้นผมตรงว่ามันอาจจะไม่ได้แย่ขนาดนั้นแต่ว่าก็นับว่าเป็นซีรีส์ที่มีอนิเมะกลางๆนะครับระดับกลางๆที่ก็ไม่ได้ดีไม่ได้แย่อะไรขนาดนั้นเท่าไหร่นะครับแต่ก็นับว่ายังมีหนึ่งในเรื่องที่ก็ยังมีคุณภาพแล้วก็เป็นเรื่องที่ทำให้ดีน่าสนใจก็มีถามว่ามีอะไรเรื่องมันก็มีอยู่นะครับตามนั้นแหละหนึ่งในนั้นนะครับก็คือตัว ATRI ที่นับว่าเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่น่าสนใจดีแต่ก็ต้องรอดูว่าเรื่องนี้จะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคสำหรับเรื่องนี้นะครับถามว่าสามารถดูแบบสื่อสิทธิ์ได้ที่ไหนบ้างนะครับเรื่องนี้นะครับผมถ้าไปดูสื่อในบ้านเราจะมีที่เดียวที่จริงก็จะมีตัว Crunchyroll ด้วยนะแต่เราก็ไม่ค่อยอยากนับเท่าไหร่นะครับก็จะคือตัวของบิบลินะครับผมก็ ซีซั่นนี้บิลเลียวของวิสิตเข้ามาก็เยอะอยู่นะถ้าเราได้เห็นกันนะครับโอเคแล้วเรื่องนี้นะครับเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ห้ามมีที่เดียวนะหมายความว่าเรื่องนี้ติดพรีเมียมครับเพราะฉะนั้นถ้าเรื่องนี้อยากคุณอยากดู ATRI แบบเร็วๆผมไม่ทราบเหมือนกันนะตอนนี้เขาปิดตอนที่สามไปแบบอะไรได้ยังนะแล้วก็ผู้ชมปกติสามารถดูได้แค่สองตอนยังอันนี้ผมก็ลืมไปแล้วนะครับผมแต่ว่าเนื่องจากว่าสำหรับผมผมก็ดูแบบติดพรีเมียมผมเลยไม่ได้เช็คเลยตรงนี้เท่าไหร่ไงผมก็ดูไปเรื่อยตามนั้นนะครับฉะนั้นเรื่องนี้นะครับถ้าอัปเดตล่าสุดมาบอกกันได้นะเพราะจริงๆแล้วผมก็ไม่ได้อยู่กับอืมไม่อยู่นี่มาในนี่แล้วนะคือแบบไม่ได้แบบเช็คอะไรสักพักหนึ่งแล้วนะครับก็ตามนั้นแหละก็ถ้าในอนาคตเนี่ยที่ผมอัดเสียงไปถ้ามันมีอะไรอัปเดตก็เพิ่มเติมก็บอกกันนะครับโอเคขอบคุณมากสำหรับตัวบิลลี่นะครับที่มีสิทธิ์ดูกันนะแล้วก็อยู่เฉยๆนะขอร้องมีกสิทธิ์ที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายขนาดนี้ถามจริงพี่ยังรู้สึกอีกก็อะไรอะไรที่มันแบบมันเข้าถึงง่ายอะไรก็ตามเนี่ยผมว่าอยากให้ของลิขสิทธิ์ประการต่อไปผมว่า ดูของสิ่งกันเยอะดีกว่านะครับตามนั้นแหละโอเค เอาล่ะเราพูดถึงความคาดหวังของซีรีส์ตัวของ ATRI นะครับ ATRI นะครับผมเป็นซีรีส์หนึ่งเรื่องที่ผมก็พูดเลยว่านำเสนอได้แบบน่าสนใจดีแล้วก็ติดตามกับเรื่องราวพล็อตที่มันแบบ คนคุ้นหูมันก็คือพล็อตสไตล์ไม่คีแหละที่ผมรู้สึกว่าเฮ้ยเรื่องนี้น่าสนใจดีนี่หว่าอะไรเงี้ยผมก็เลยแบบเออก็เลยเป็นหนึ่งเรื่องที่ผมนั้นค่อนข้างที่จะอยากดูพิเศษแล้วกันก็คือหนึ่งของเรื่องที่ผมคาดหวังสาเหตุก็แน่นอนสาเหตุก็คือผมสนใจพล็อตมันแล้วกันคือมันเป็นพล็อตแนวที่สามารถทำให้เราคาดหวังมันเชื่อเลยแหละว่ามันเป็นพล็อตที่ทำได้ดีได้มันพล็อตสไตล์เมคีครับคุณเคยดูเมคีนะแต่ความกังวลก็คือแนวสไตล์เมคีในปัจจุบันนี้ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยได้ดีเท่าไหร่ในช่วงประมาณสองพันสิบเป็นต้นมาช่วงตั้งแต่อ่า Little Butter จบอะหลังจากนั้นคือแบบยังไม่ค่อยมีเรื่องไหนที่แบบดีไปมากกว่านี้เลยฉะนั้นอะสิ่งที่ผมกังวลใจกับเรื่องนี้คือความเป็นสไตล์เมคีแล้วก็เรื่องของ visual novel ยังไง visual novel เนื้อเรื่องก็ต้องเยอะกันอยู่แล้วอะแต่ตัวของอนิเมะจะทำไงให้เนื้อเรื่องตรงนั้นอะที่มันเล่ามาทั้งหมดเนี่ยเล่าในรู้รู้รู้อะไรตามอะจะเล่าออกมาได้ดีอันนี้ก็ต้องรอดูกันครับกับตัว ATRI เนาะโอเคโซโลได้ทำครับทอยก้าเอาล่ะตัวทอยก้า โซโลทอยก้านะว่าโซโลที่คุณภาพนะเราเห็นเราก็เห็นว่าตัวสองของโซโลทอยก้าไม่เป็นโซโลที่ทำผลงานบ่อยขนาดเท่าไหร่เลยไม่ทำผลงานบ่อยเลยครับก็คือปีหนึ่งทำเรื่องหนึ่งอ่ะปีหนึ่งทำเรื่องหนึ่งเลยรู้สึกว่าเป็นโซที่ถ้าเราคาดหวังเรื่องงานภาพเราไม่มีปัญหาเลยถ้าเราจะแบบกังวลนิดนึงอะไรต่างเราแทบไม่มีปัญหาเลยเนื่องจากว่านี่คือโซโลที่ทำงานภาพรายปีและเรื่องคุณภาพงานนี้ก็แต่ว่าเขาจะออกมาทำได้ดีมากน้อยแค่ไหนกันอะไรประมาณนั้นนะครับผมแต่ว่าอันนี้ก็เราเราเราคุณภาพได้เลยว่าทอยก้าไม่ค่อยทำให้เรารู้สึกผิดหวังอะไรนะครับผมโอเค อ่ะมาตัวของผู้กำกับคนบทนะครับผู้กำกับคือคาโตโบโคโตะนะครับจากซีรีส์มีศพใต้อยู่ท้าฝ่ายเท้าสุกุซากุโกะนะครับสุดท้ายคือเธอนะครับแล้วก็หลอดเอมมารอยนะครับก็ได้เป็นผู้กำกับอยู่ในทีมงานของทอยก้านะครับคนเขียนบทคามานา กาโตจินะครับผมซึ่งเป็นผลงานล่าสุดของเขาก็คือซีซั่นที่แล้วนะครับก็คือโกเบนคายและวิเกตโฟเนียมนะครับก็ ได้คนเขียนบทประสบการณ์สูงมากนะครับถ้าเราค้นหูค้นตาก็จะมีตัวของโรเซนเบเดนเนาะมีสเปเชียลเอมีตัวของนิคิโจสไตล์เกย์ลักษปิยเกย์หลุดโลกเลิฟไลท์สเควอร์โปรเจกต์อะไรเงี้ยที่เราจะคุ้นหูกันโลเกนวาไลท์อ่าซอยริโมยอ่าประมาณนี้ยากาเตะอ่าตามนั้นนะครับก็มีผลงานโบโคโนะอ่าโบโคโนะด้วยลืมนะครับตามนั้นแหละก็ เราดูกันว่าคนเขียนบทจะมีการกลิ่นแนวเขียนบทดราม่าโรแมนติกไหมว่าจากว่าในหลายซีซั่นที่ผ่านมาเขาเขียนแนวดราม่าโรแมนติกค่อนข้างเก่งอะเนาะส่วนผู้กำกับนะครับก็ผู้กำกับที่เขาเคยกำกับแนวสุดท้ายคือเธอมาก่อนซึ่งเป็นแนวโรแมนติกอันนี้ก็ต้องรอดูว่าเขาจะทำได้ดีแค่ไหนนะครับ โอเคเอาละนะครับผมก็ไม่เสียแล้วครับเราพูดถึงความรู้สึกชาวชมนะครับรีวิวไม่สปอยเนื้อหาพูดคุยแบบสปอยเนื้อหาเผื่อรู้เนื้อหาไปต้องกล่าวคะแนนเนื้อหาน้ำปวดมาจากบางทีก็ต้องพูดคุยเนื้อหาเพื่อให้คนเข้าใจในบริบทของมันนะครับโอเคครับเรามาพูดถึงเรื่องย่อของซีรีส์นี้เลยนะครับผมเรื่องย่อซีรีส์นี้นะครับจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับในโลกอนาคตนะครับโลกที่ส่วนใหญ่ถูกปกคลุมด้วยผืนน้ำและทะเลนะครับนัตสึกิชายที่เสียขาเสียครอบครัวและยังมีหนี้จำนวนมากนะครับเขาจึงตัดสินใจหาสมบัติที่ยากจะซ่อนที่ยายซ่อนไว้นะครับผมแต่กลับพบ robot สาวนะครับอาทูริที่มารับใช้เขาแทนครับผมก็เรื่องราวปานนี้ของซีรีส์อาทูริ My Dear Moment ครับโอเคคะแนน เอ็ม แอล อันนี้ที่มี list นะครับผมคะแนน L นะว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ค่อนข้างที่จะใช้ได้อยู่นะครับผม เจ็ดจุดหนึ่งเก้า นะครับก็ค่อนข้างที่จะต่ำนิดนึงเนาะอันนี้ ดี บี ครับอยู่ที่ สี่จุดเจ็ดหนึ่ง นะครับผมก็คะแนนค่อนข้างที่จะเป็นเกณฑ์คะแนนที่ห่วยนะครับของอันนี้ ดี บี นะอันนี้ครับอยู่ในเกณฑ์เฉยๆเลยครับ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับผมก็ต้องพูดว่าเกณฑ์คะแนนทั้งสามที่นับว่าไม่ค่อยสวยหรูเท่าไหร่นะครับกับเรื่องอาโซรินะเกม เอ แอล ก็นับว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ถูไถได้อะ เจ็ดจุดหนึ่งเก้า ก็ถือว่าน้อยอยู่นะอันนี้ ดี บี นะครับก็อยู่ระดับห่วยนะค่อนข้างกลางๆนะครับ สี่จุดเจ็ด แล้วก็อันนี้ลิสนี่อยู่ระดับแบบกลางๆเลยนะ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถ้ารับนับแบบนับแบบว่าเป็นคะแนนวงการเกมนี่เดี๋ยวคะแนนระดับแบบอันนี้แบบเกมธรรมดาธรรมดากากๆเกมนึงอะธรรมดาเลยอะประมาณนี้นะครับโอเคมาอาโทรินะครับในความรู้สึกผมเนี่ยจะเป็นซีรีส์ไงบ้างนะครับเราพูดกันเลยนะครับกับเรื่องนี้นะครับสิบสามตอนเป็นเป็นไงบ้างนะครับสิบสามตอนเนาะของซีรีส์อาโทริอ่ะ อาโทรินะครับผมเป็นซีรีส์อ่าที่มาจาก visual novel ที่มันเป็นเกมแล้วก็มีเป็นสื่อของตัวของนิยายมาด้วยนะ visual novel นะครับผมมีอาจจะมีสื่อแบบมังงะนิยายเพิ่มมานิดหน่อยที่เอาจริงแล้วพวกแอนิเมะพวกพวกแบบเกมประมาณนี้ visual novel ประมาณนี้ส่วนใหญ่ที่แบบถ้ามันมีชื่อดังอะไรต่างมันก็จะมีอนิเมะมันอาจจะมีมังงะมาเสริมเนื้อเรื่องตรงบางส่วนนิดหน่อยก็มีแต่ว่าอาโทริรู้สึกว่านั้นยังไม่มีตรงส่วนนี้แต่จะมีแค่ส่วนเกมต้องพูดว่าตัวอาโทริเนี่ยถ้าที่ผมไปดูกระแสของตัวเกมมาเลยนะว่าเป็นหนึ่งเกมที่ทำได้ดีมากอันนี้เกมทำได้ดีมากดูจากกระแสแล้วก็คนชมมาว่าถึงแม้ว่าจะเป็นเกมที่ Visual Novel ที่มันก็ไม่ได้เน้นเรื่องของ gameplay กันนะแต่ด้านของเนื้อเรื่องเนี่ยมันนำเสนอเรื่องราวที่ทำได้ดีมากอีกหนึ่งเรื่องนะครับอาโทรินะว่าเป็นหนึ่งในผลงานที่ใครหลายคนรอคอยว่าถ้าหนึ่งผลงาน Visual Novel เรื่องเนี้ยประมาณเนี้ยเราเชื่อว่าสักวันหนึ่งมันจะมีอนิเมะแน่นอนแล้วมันก็มีไม่ได้จริงคือ ในความรู้สึกผมอะตอนดูอาโทริประมาณ สิบสาม ตอนหรือช่วงประมาณช่วงแรกๆอะอาโทริมีความรู้สึกแบบเหมือนผมรำลึกการดูเมคีอะเอาจริงแล้วเมคีนี่ก็หายไปนานมากนะล่าสุดเนี่ยจะมีเรื่องใหม่ก็นั่นแหละปีหน้านี่แหละครับตามนั้นแหละเรื่องใหม่ที่จะทำเป็นอนิเมะนะครับผมที่จริงแล้วเราพูดถึงผลงานของโซโลนี้ที่ทำ visual novel ที่เราจะคุ้นหูที่สุดคุ้นหูที่สุดในการทำอนิเมะวงการอนิเมะที่ผ่านมาเนี่ยถ้าเราจะคุ้นหูโซโลที่ visual novel แล้วทำผลงานออกมาได้แบบโอเคที่สุดแล้วก็คือเมคีถ้าเราพูดถึงผลงานที่ผ่านมาก็จะมี Air Canon Clannad After Story Angel Beats Little Monster อ่า Charlotte Kamisama Pimendor อะไรอย่างเงี้ยก็นะว่าเป็นผลงานที่ เรียกได้ว่าก็อาจจะมีดีบ้างดีบ้างในช่วงแรกหรือช่วงหลังครับแต่เราเราต้องพูดว่าเมคีในช่วงแรกอ่ะดีมากเออเมคีช่วงแรกคือดีมากแต่ช่วงหลังหลังจากที่ไปทำ Little Butter ไปผลอาจจะเนี่ยอาจจะมีบางเรื่องที่ทำได้กลางๆมากแต่บางเรื่องผมรู้สึกว่ามันว่างที่ค่อนข้างไม่ค่อยดีเท่าไหร่เลยกลายเป็นซีรีส์ที่ต้องพูดว่าอนิเมะในการเล่าเรื่องสไตล์ของแบบเมคี visual novel มาเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่ค่อยที่จะทำได้ดีในยุคนี้แล้วตั้งแต่หลังจากที่ Little Butter จบไปตามนั้นนะครับแล้วสิ่งที่ผมต้องการกับตัวอาโทริก็คือผมอยากได้ความรู้สึกอย่างนั้นกลับมาอีกครั้งในความรู้สึกผมนะผมยังไม่พูดถึงการได้วิเคราะห์เนื้อหาอะไรตามแต่ถ้าผมพูดถึงความรู้สึกผมอาโทรินี่คือสิ่งที่ผมต้องการก็คือการเล่าเรื่องที่ให้ผมรำลึกถึงความรู้สึกในการดูเมคีเมื่อสมัยก่อนนู่นนานแล้วตั้งแต่ประมาณ สิบสาม สิบสี่ ปีก่อนแล้วตั้งแต่ Angel Beats ล่าสุดหรือยัน Little Butter ก็ประมาณสิบกว่าปีแล้วตามนั้นอ่ะผมได้ถึงความรู้สึกประมาณนั้นแต่ว่ามันจะมีปัญหาใหญ่ที่เมะใน Visual Novel เคยชอบเป็นก็คือเนื้อหา Visual Novel มันเยอะอยู่แล้วคุณจะทำคุณจะแก้โจทย์ยังไงให้เวอร์ชันในเมะเราอินเท่ากับเวอร์ชันใน novel อาจจะมีการปรับเนื้อหาปรับ route ใหม่อะไรก็ตามแต่มันคือการบ้านที่ใหญ่มากๆก็ต้องพูดว่า NieR Automata เคยพลาดมาแล้วถึงแม้จะเป็นเกมที่คนละแนวกัน NieR Automata เคยพลาดมาแล้วไตโคหนึ่งแต่โคสองเนี่ยทำดีมากมันเคยพลาดมาแล้วแต่ว่ามันก็ไม่สามารถลบปัญหาในตอนโคแรกได้อันนี้ก็ต้องพูดก่อนนะครับแต่ในตัวของ Visual Novel นะมันคือปัญหาอย่างมากคือเนื้อเรื่องอ่ะมันต้องมีการใส่ละเอียดหยอดตัวละครนี้ตามเราจะย่นภายในสิบสองให้เหลือประมาณสิบสองตอนย่นภายในยี่สิบสี่ตอนยังไงให้ครบองค์ประกอบให้ครบเนื้อหาให้รู้สึกอินกับบริบทได้ซึ่งสมัยก่อนทำได้แต่ถ้าเราพูดถึงเมอาโทริเราพูดถึงเมอาโทริก่อนการมาใหญ่คือตรงส่วนที่ผมพูดนะครับและอาโทริถามว่าสามารถทำได้ไหมได้อยู่ในระดับหนึ่งนะที่ว่าเขาสามารถทำให้อาโทริจบอีก route หนึ่งที่ใครหลายคนบอกว่าค่อนข้างที่จะจำได้โอเคที่สุดแล้วตามนั้นแหละแต่ผมไม่รู้เหมือนกันว่าอาโทริในเรื่องบทสรุปมันเป็นยังไงเพราะมันมีหลาย route มันมีหลาย bad ending มันมีหลาย ending ใช่ไหมผมเข้าใจได้เกม visual novel อย่างเงี้ยแหละผมไม่สามารถสรุปได้แต่สำหรับผมมองว่าถ้าพูดถึงความประทับใจอาโทริเลยอย่างแรกก็คือด้านของเนื้อหามันที่สามารถเล่าตั้งแต่อันแรกยันอันสุดท้ายได้จบได้โอเคที่สุดของที่ซีรีส์อาโทริทำได้แล้วอ่าตอนนั้น ไอ้อาโทริทำได้แล้วอันนี้คือสิ่งที่ผมชมสองก็คือดีการดีไซน์ตัวละคร character ตัวหญิงหลัก นี่คือสิ่งที่ visual novel อ่ะเกมอนิเมะ visual novel ส่วนใหญ่น่ะทำได้ดีมาตลอดก็คือการดึงตัวละคร character หลักที่สุดของซีรีส์นี้ คือตัวหญิงตัวชูโรงหลักให้ซีรีส์นี้ออกมาน่าดึงดูดที่สุด ซึ่งหมายถึงก็คือตัวของอาโทริอาโทริสอบผ่านด้านของการเป็นเสน่ห์เสน่ห์ด้านของ character ตัวละครหญิงที่ดีมากๆอีกหนึ่งตัวละครนะครับ ถึงแม้ว่าบทบาทของเธอจะไม่สามารถเด่นเข้าอนิเมะตัวละครอนิเมะในซีซั่นเดียวกันได้โอ้โหตัวละครเด่นเยอะไปหมดเลย แต่ด้วยศักยภาพของการดีไซน์ตัวละครหรือเสน่ห์ตัวละครที่เราเห็นแล้วเรารู้สึกหลงรักมันอาโทริสามารถทำได้ ถ้าเราพูดถึงเมคีอะไรต่างอ่ะเรากลับมาเมคีอีกครั้งหนึ่งตัวละครตัวหลักที่น่าจดจำที่สุด เราสามารถจำตัวละครนั้นได้ ตัวละครนางเอกของแคนาคือใครตัวละครนางเอกคานอนคือใครแอร์คือใครไอเจเบียคือใครเลเตอร์มอเตอร์คือใคร ตามนั้นสิ่งหนึ่งที่เขาอ่ะต้องตีการบ้านใหญ่อันแรกหนึ่งเลยก็คือ character คุณต้องสร้างให้มันเด่น ซึ่งอาโทริสอบผ่าน ถึงแม้ว่าในความรู้สึกผมอะผมดูเนื้อเรื่องข้อเสียมาก่อนก็คืออาโทริมีปัญหาอย่างหนึ่งคือดีไซน์การเสน่ห์ตัวละครนะดีไซน์ตัวละครใช้ได้ แต่เสน่ห์ตัวละครอะทุกตัวละครไม่สามารถทำให้ดีได้ยกเว้นอาโทริ ผมเข้าใจอยู่ด้านของเนื้อเรื่องที่ทำให้ตัวละครเช่นนัตสึกิมันมีเสน่ห์ขึ้นมาได้ แต่พูดตรงว่าตัวละครที่ยังแบกที่สุดด้านเนื้อหาทั้งหมดคืออาโทริ อ่าอาโทริส่วนตัวละครเสริมพวกอะไรต่างมันดีแค่ดีไซน์แต่เสน่ห์ผมรู้สึกว่ามันแอบไม่ได้เพราะฉะนั้นผมจะพูดถึงเนื้อหาอาโทริเลยทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นอาโทริทำไมคะแนนมันต่ำขนาดนี้ เอาเอาส่วนแรกเลยนะอาโทริเป็นซีรีส์ที่ศักยภาพมันมันสามารถสู้กับอนิเมะในซีซั่นซัมเมอร์ยี่สิบสี่ได้ แต่ทำไมมันสู้ไม่ได้ เพราะกระแสส่วนหนึ่ง อย่างที่สองคือ มันไม่สามารถทำให้ดีมากกว่านี้ได้อาโทริติดปัญหาชัดเจนคือ การเล่าเนื้อหาที่มันไม่สามารถทำให้รู้สึกอินกับมันได้ขนาดนั้น เข้าใจได้เพราะการย่นให้มันเหลือแค่ สิบสอง ตอนภายใน visual novel ที่เกมแม่งประมาณกี่ชั่วโมงไม่รู้จำไม่ได้ ผมก็ไม่เคยเล่นเหมือนกัน แต่อาโทริเนี่ยมันก็สามารถทำได้ดีเท่าที่เขาทำได้แล้ว ถึงแม้ปัญหาอีกหนึ่งก็คือมันน่าเบื่อครับ การเล่าเรื่องประมาณนี้ค่อนข้างทำให้ยาก เพราะคุณไม่มีจุดที่บิวอารมณ์ได้ดีมากพอ คุณกว่าจะบิวอารมณ์อีกทีคือช่วงท้ายเรื่องอะ มันถามว่าคุณจะบิวให้เรารู้สึกอินบ้างไหมล่ะสี่ตอนสุดท้ายห้าตอนสุดท้ายอะ มันมันคงจะไม่ได้ดีขึ้นหรอกครับตอนนั้นแหละพอช่วงแรกคุณบิวเนื้อหาได้ไม่ดีจริง อันนี้ยอมรับว่าจริงๆแล้วเนื้อหามันก็ยอมรับจริงๆว่ามันก็จะมีความเป็นการบิวโรแมนติกดราม่าที่มันก็ข้ามบิวอารมณ์เรื่องราวอะไรตาม แต่ขอโทษนะครับ อันนี้อนิเมะแนว robot นะตามนั้นมีความรักระหว่าง robot อะไรต่างที่คุณโต้ตรงว่าคุณสามารถนำเสนอให้มันดีได้ แต่คุณไม่สามารถทำได้ เพราะเนื้อหามันเป็นการตัดเนื้อหาอะไรบางอย่างที่อาจจะดูกระชับมากขึ้น อันนี้เข้าใจได้ แต่อาโทริคุณไม่ควรทำแค่ สิบสอง ตอน เพราะบางอย่างผมไม่อินกับมันจริง โดยเฉพาะ character design ตัวละครเสริม ตัวละครเสริมไม่สามารถบิวอารมณ์เนื้อหาให้ซีรีส์นี้มีมิติการเล่าเรื่องที่ดีมากกว่านี้ครับ ยกเว้นอาโทริและตัวหลักเท่านั้น ยกเว้นแค่ตัวหลักเท่าหลัง ตัวละครเสริมต้องพูดก่อนว่าซีรีส์แนวดราม่าโรแมนติกประมาณนี้ สิ่งหนึ่งที่คุณต้องทำคืออะไร ตัวละครเสริมคุณต้องมีเนื้อเรื่องที่น่าสนใจ คุณต้องมีตัวละครเสริม คุณต้องมีการเล่าเนื้อหาที่บิวอารมณ์ได้ดีเหมือนกัน แต่ตัวละครเสริมสอบไม่ผ่าน เพราะการบิวอารมณ์บิวอารมณ์ด้านตัวละครเสริมก็ไม่ทำได้ดีเช่นกัน คุณถามจริงนะครับคุณจะจดจำตัวละครมินามาโตะ มินาโม มิโตแคทาริน เลลิกา เลริวจิได้ไหมครับ จำได้ไหม คุณจำได้แค่ดีไซน์ตัวละคร แต่คุณจำเนื้อหามัน คุณจำเนื้อหามัน คุณชอบเนื้อหามันมากขนาดไหนฉันนึกว่าเนื้อหามันมันบิวแค่ ไม่ถึงสิบนาทียี่สิบนาที ไม่ถึงสิบนาทีแต่แต่ตัวละครจบครับ ตัวละครเช่นแบบตัวละครริวจิหรือตัวละครลิลิกะก็ปูมารู้สึกว่าเป็นตัวละครเสริมที่มาประกอบเนื้อหาแค่นั้น แต่ไม่ไม่สามารถช่วยบิวอารมณ์เนื้อหาให้ด้านของเล่าเนื้อหามันมีเสน่ห์ในการดึงดูดผู้ชม ให้สามารถเข้าไปปรับเข้าดูเนื้อหาหรืออินกับเนื้อหาตรงนั้นได้ มันไม่สามารถทำได้อาโทริแม้กระทั่งตัวละครมินาโมะกับเคทลีน ที่เป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครสำคัญของลิที่เปิดเกิดทำให้ตัวสองคู่หลังเนี่ยรัสเกะอาโทริมีความรู้สึกที่มากขึ้นกว่านี้ได้ แต่ไคเทลีนกับมินาโมะไม่สามารถทำได้ โดยเฉพาะมินาโมะไอตัวของคามิชิมะมินาโมะนะมินาโมะนะครับขอตัวนะมินาโมะเนี่ยไม่สามารถทำได้ เพราะการบูปิวเนื้อหาความโรแมนติกของคุณ ผมไม่อินเลย เพราะการบิวของคุณมันเหมือนแค่แบบสร้างเนื้อหามาให้เนื้อหาจำนวนนั้นมีจำนวนครบตอนมากพอ แต่การบิวลงของมินาโมะที่กลายเป็นตัวละครหนึ่งในตัวละครรักสามเศร้าของนัสึกิมันไม่สามารถบิวให้ดีได้ คือเรารู้ว่าตัวมินาโมะมันรักตัวของนัสึกิขนาดไหนอ่ะเราเข้าใจเรารู้ได้ แต่การบิวของมันมันรู้สึกว่ามันง่ายไปหน่อยอ่ะมันง่ายเลยมันตัดจบไปเลยแต่ที่ว่าเนื้อหามันคุณสามารถบิวความรักสามเศร้าได้ คุณบิวบรรยากาศว่าเออทำไมตัวของนัสึกิถึงไม่สามารถรักมินาโมะได้แล้วแบบเอาตัวดีมากกว่าคุณสามารถบิวอารมณ์ได้แต่อันนี้คือมันง่ายไปหมดเลยคือคุณคุณถึงพูดว่าคุณจะอิงความสมจริงเหรอไม่ใช่นี่คือสื่อเว้ยถ้าสื่อซีรีส์นี้มันอิงความสมจริงจริงคุณต้องเล่าความสมจริงให้มันดีแต่อันนี้คือไม่ได้ครับ มันแฟนมันแฟนตาซีครับมันแฟนตาซีแต่มีอโทริแล้วครับตามนั้นแหละ เพราะฉะนั้นอ่ะมันทำไม่ได้นั่นแหละคือปัญหาชัดเจนว่าตัวละครเสริมมันแทบไม่เสน่ห์เลยและอีกอย่างหนึ่งที่เป็นปัญหามากก็คืออุปสรรคของซีรีส์นี้ ในช่วงท้ายๆ ปัญหาใหญ่ก็คือมันบิวช้าไป แน่นอนครับคุณผมผมอินกับการบิวตัวละครนัสึเกะโทริกับความรู้สึกด้านที่บอกว่าอาโทริจริงเคยเจอนัสึเกะก่อนความรักของนัสึเกะคือใครในอดีตอะไรก็ตามคนคนผมอินกับเรื่องราวตรงนี้แต่เรื่องราวที่มันเป็นอุปสรรคในการเล่าเรื่องหรือการขัดให้ทั้งสองคนมันมีความแตกแยกอะไรบางอย่าง มันทำได้ไม่ดีเลยโดยเฉพาะตัวร้ายคนปีคนปูมิติตัวคนปีที่อะไรคนปูมิติตัวร้ายได้กระจอกที่สุดแล้วครับกระจอกมากมันปูแบบตัวร้ายก็ตัวร้ายจ๋าคือแบบเฮ้ยแกมันอาแกมันตัวเป็นหุ่นยนต์นักฆ่าแกเป็นฆาตกรดูสิครับไอ้ฆาตกรนี้มันต่อยผมมันฆ่าผมมันคือโรบอทผู้ชั่วร้ายคุณคนต้องกำจัดมันนะครับ <laughs> ดูดิไอ้ robot ชั่วร้ายแกครับ แล้วก็สุดท้ายก็โดนอัโทริต่อยยับแล้วก็โดนตำรวจจับเนื้อเรื่องไม่มีต่อเลยถ้าที่ว่าคุณมีการปูเนื้อหาตัวร้ายหรือการปูมาสายต่างที่คุณมีเนื้อเรื่องที่สำคัญตรงนั้นน่ะ <coughs> แต่สุดท้ายคืออะไรครับก็คือการปูตัวละครที่ตัวร้ายโผล่มาแล้วก็อาปูสมุดตรงนั้นแล้วก็มาต่อสู้มาปมขัดแย้งอาโทริเลยเห็นความสามารถอาโทริแล้วก็หายไปเลย แล้วในเรื่องส่วนที่เหลือคุณสามารถเล่าให้ดีได้ไม่เล่า ไปเล่าเนื้อหาอนาคตโอเคเข้าใจได้คนเล่าให้ดีได้แต่ตรงอุปสรรคตรงนี้คุณยังสอบไม่ผ่านเลยอ่ะ ผมเลยมองว่าซีนี้เป็นซีที่มันธรรมดาเขามันโอเคสำหรับผมมันสิ่งที่มันโอเคอ่ะผมว่าด้านของเนื้อหาที่มันบิ้วความความสัมพันธ์ระหว่างสองคนผมอินกับมันได้อยู่อ่าตามนั้นโดยเฉพาะในเรื่องช่วงท้ายที่คุณสามารถยังดีที่มันจบสวยอ่ายอมรับยังดีที่มันจบได้ดียังดีที่ผมรู้สึกว่าจบได้เข้าเนื้อหามันแต่ผมอาจจะไม่อินมากพอถ้าคุณบิวได้ดีมากกว่านี้ในช่วงแรกๆในช่วงแรกมันจะบิวความสัมพันธ์ระหว่างตัวนัสกิอาโทริว่าอาโทริเป็น robot น่ารักเป็น robot สารพัดประโยชน์อะไรไหนแต่การปูเรื่องราวผมรู้สึกว่ามันอาจจะดูเรียบๆไปหน่อยที่น่าเสียดายนิดนึงเพราะว่ามันไม่มีการบิว art style และองค์ประกอบความเป็นแนวโรแมนติกไงตามนั้นมันเป็นปัญหาชัดเจนแต่มันก็สามารถบิวได้ดีในด้านของเนื้อเรื่องช่วงท้ายแต่ถ้าเราพูดถึงเนื้อเรื่องในส่วนก่อนหน้าแรงนี้น่าเบื่อมากครับนี่แหละคือปัญหาของซีอาโทริที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามีปัญหานิดนึงกับตัวอาโทริแต่ไม่ถึงขั้นแบบมองว่าเป็นซีรีส์ที่แย่ขนาดนั้นสำหรับผมมองว่าอาจจะเป็นซีรีส์ที่กลางๆเข้ามาทำโอเคส่วนที่ผมชอบที่ทำให้ซีรีส์อยู่ระดับกลางๆประมาณนี้นิดนึงเพราะว่าด้านของเนื้อหาของตัวละครอาโทริกับตัวนัสกิสามารถทำได้ดีมากแล้วอินกับเรื่องราวที่บอกว่าอาโทริเคยเป็นอะไรมาก่อนกับนัสกิมาก่อนความรู้สึกอาโทริในปมประเด็นเรื่องราวของแม่ของนัสกิหรือเรื่องราวของตัวละครหรือแต่เรื่องราวของการที่ต้องช่วยเปลี่ยนแปลงในช่วงตอนจบอะไรตามสำหรับผมมองว่าซีนี้การมีเนื้อหาของนัสกิสองคนสามารถทำได้เท่าที่เขาทำได้แล้วแต่ปัญหาอย่างหนึ่งของตัวอาโทริในบทสรุปของผมก็คืออาโทริไม่สามารถบิวเนื้อหาที่ ทำได้ดีมากพออาโทริไม่เหมาะกับการทำเมสิบสองตอนในสอบผมถ้าสมมุติว่าอาโทริทำเมขยายความมากกว่านี้ผมเชื่อว่าศักยภาพมันคะแนนมันจะสูงมากกว่านี้ไม่ใช่อยู่แค่ประมาณ หกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ น่ะ ผมเชื่อว่าคะแนนจะสูงมากกว่านี้ครับผมอินกับมันได้ผมรู้สึกโอเคมันได้กับเนื้อหาบางอย่างได้แต่การบิวอารมณ์มันมันไม่ดีมากพอปัญหาที่ผมพูดไว้มีชัดเจนก็คือการบิวอารมณ์ด้านเนื้อหาการปูเนื้อหามันเกม Visual Novel มันต้องทำสร้างเนื้อหาให้เล่ากับอัตโตของเวอร์ชันอนิเมะเข้าใจได้มันเล่ายากอ่ะเข้าใจได้มันยากมากที่จะเล่าพี่จะย่อขนาดอันนี้อันโดยเลือกประมาณยี่สิบชั่วโมงสิบชั่วโมงได้ให้เหลือประมาณเมตรสิบสองตอนภายในเวลาสามชั่วโมงมันยากเหมือนกันนะตามนั้นนะครับอันนี้เข้าใจได้ดีแต่ว่า ผมว่าการผมว่าดูอนิเมะในเมะในสไตล์ของ Visual Novel เมื่อสมัยก่อนผมจะรู้ว่าทำไมเขาสามารถบิวเนื้อหาให้ครบสิบสองตอนได้ทำไมเขาสามารถบิวเนื้อหาได้ให้จบสมบูรณ์ภายในยี่สิบสี่ตอนยี่สิบสี่ตอนได้ทำไมเขาสามารถทำได้ คุณลองนึกสภาพว่าทำไมห้าแคนอะทำมีแค่สิบสองตอน คุณคิดว่ามันจะดีไหมครับ ก็ไม่ได้ขนาดนั้นใช่ไหมตามนั้นนะครับชั้นอาโทริสอบผมบอกว่าถ้าคุณขยายเนื้อเรื่องได้มากกว่านี้ประมาณสิบ ยี่สิบ ตอนหรือประมาณ สิบห้า ตอน สิบหก ตอนคุณสามารถคุณจะสามารถบิวอารมณ์เนื้อหาที่มันดีมากกว่านี้ คุณจะเราสามารถอินกับเนื้อหานัสกิกับอาโทริกว่านี้ครับ แต่อันยอมรับตรงว่ามันก็ข้อเวลาด้านมันจำกัดทำให้ซีรีส์นี้ด้านของเนื้อหามันเลยได้แค่กลางๆครับตามนั้นโอเค เอาละด้านของงานแอนิเมชันอ่าผมเลยพูดงานแอนิเมชันนะทอยก้า งานภาพเรื่องนี้ดีเลยครับตามนั้นเรื่องดีไซน์ตัวละครผมชมแล้ว แต่เรื่องงานภาพเรื่องนี้ทำได้ดีมากจริงองค์ประกอบงานด้านเนื้อหางานแอนิเมชันการลง การลงน้ำงานแอนิเมชันน้ำคือดีมาก แล้วก็ด้านของด้านของการเล่น art style อะไรต่างถือว่าทำได้ดีอาจารย์นะชั้นผลงานเรื่องนี้ทอยก้ามาทำให้ผมผิดหวังครับเรื่องงานแอนิเมชันนะโอเค เรื่องนักพากย์นะครับผมจริงๆแล้วจากใจผมนะไอ้เรื่องเบสประวัติเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ามันมีพากย์ไทยจะดีนะแต่ก็ไม่รู้แล้วครับ เราดูบีวิเลียกัน <laughs> โอเคครับแล้วสกินะครับผมโอโนเคโชนะครับอาโทรินะครับอากาโอฮิคารุนะครับผมมินาโมะนะครับผมทาคาอิชินะครับมินามินะครับเคเทรินนะครับอิกาสะโยโกะครับลิลิกะครับอารุโนอาชินะครับริวจิโอโซยะโยชิมาสะนะครับตามนั้นเรื่องนักพากย์นะครับพากย์ได้ดีหมดทุกตัวละครครับอันนี้ผมไม่มีปัญหาเนาะโอเคครับผมส่วนเรื่องเพลงเปิดปีครับผมอาโนอิคาริโดยตัวของไนกีสกัดสี่สิบหกนะครับวงไอดอลนะ เพลงดีมาก เพลงนี้ค่อนข้าง underrated นิดนึงนะ อันนี้น่าเสียดายนิดนึง แต่เพลงดีมากจริงๆนะครับ เพลงแนวนิ่งๆเรียบๆ แต่ทรงพลัง อันนี้ผมชมมากจริงๆนะ ทรงพลังมากจริงๆครับ เพลงเปิดมาส่วนเพลงปิดครับ เยโทโนโนโมเลียครับตัวของยี่สิบสองทับเจ็ดนะ คุ้นหูกันไหมวงไอดอลนี้นะครับ ยี่สิบสองทับเจ็ดเคยมีอนิเมะมาก่อนนะ แล้วก็ไม่ค่อยน่าจำเท่าไหร่ แต่ว่าถ้าเรื่องของเพลงและต่างทุกวันนี้ตัวของวงยี่สิบสองทับเจ็ดยังทำเพลงอยู่นะครับต่อนั่นแหละ แล้วก็เพลงไอดอลทั้งคู่นะ เพลงเปิดผมโอเคเลย แต่เพลงปิดสองผมมองว่าเป็นแนวน่ารักที่เฉยๆหน่อยนะ แต่เพลงเปิดเนี่ยผมยอมรับว่าพงร้องเพลงร้องของโนเดียสกัดสีโบกทำได้ดีจริงนะครับ โอเค ตัวด้านของ sound ประกอบนะครับ คนทำคือมัตสึโมโตะฟูมิโนรินะครับผมก็จากซีรีส์ จี ซี อาร์ Phantom Trigger นะครับ จี ซี อาร์ เนาะโอเค sound ประกอบนี้สำหรับผมอาจจะไม่ดีมากขนาดนั้น แต่ก็แล้วว่าเป็น sound ประกอบที่เข้ากับอนิเมะและอาร์ทูริดีครับ ก็ sound ประกอบจากเกมอะใช่ปะตามนั้นนะครับ โอเคเราสู่แนวของซีรีส์อาร์ทูริ My Dear Moment นะอ๋อผมลืมไปอย่างหนึ่งเพลงปิดตอนจบใช่ไหมเพลงปิดตอนสุดท้ายเป็นเพลงปิดของเกมนะครับ ผมว่าใครหลายคนที่เล่นเกมน่าจะฟินอยู่กับเพลงปิดสุดท้ายมัน ซึ่งก็จะว่าเพลงดีเลยนะ อันนี้พูดตรงนะครับ โอเค ATRI My Dear Moment นะครับ เป็นซีรีส์ดราม่าโรแมนติกไซไฟนี้นี่คือสรุปคะแนนนะ เป็นอนิเมะเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับในโลกอนาคตนะที่ปกคลุมด้วยน้ำทะเลนะที่มีเรื่องของอ่าข้อสึกของพระเอกเรานัสุกิที่เสียครอบครัวมินิโจโนมาแล้วก็ต้องการหาสมบัติที่ยายซ่อนไว้แล้วก็พบกับโรบอทสาวอาโทริมาจากไทยนะครับผมก็เราเป็นซีรีส์เรื่องราวที่เนื้อหาน่าสนใจนะผมลืมพูดอย่างหนึ่งไอเนื้อหาเรื่องของภัยพิบัติน้ำทะเลอ่ะผมว่าถ้าเขาปูเนื้อหารายละเอียดมากกว่านี้ มันน่าจะดีมากกว่านี้แต่สุดท้ายกลายเป็นด้านของการปูห้วนๆไปหน่อยนั้นสรุป ATRI เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างเนื้อหามันอะมีความสนใจกับความโรแมนติกต่างความรู้สึกของ ATRI ที่ผมดูมามันคือการดูเมสไตล์เมคีเมื่อสมัยก่อนที่ผมคิดเลยอีกครั้งแต่ ATRI ไม่สามารถดึงศักยภาพของเกม visual novel ในเรื่องที่คุณมีองค์ประกอบสมบูรณ์ในช่วงเดียวสามารถเนื้อหาได้ผมเข้าใจดีมันย่อประมาณสามชั่วโมงภายในสิบสองตอนสิบสามตอนมันค่อนข้างลำบากครับแต่คุณสามารถขยายความเนื้อหาให้เรารู้สึกว่าเราสามารถเล่าเนื้อหาที่ดีได้มากกว่านี้ได้ถ้าคุณมีจำนวนตอนที่ดีมากพอการว่าสิบสามตอนมันย่นเนื้อหาบางอย่างมันลดรายประกอบบางอย่างที่ทำให้เนื้อหาบางอย่างที่รู้สึกว่าคุณสามารถทำให้เราอินกับมันได้มันเลยกลายเป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างกลางๆไปหน่อยผมรู้สึกเสียดายที่ ATRI นะสามารถเล่าองค์ประกอบความรักระหว่างทั้งสองคนได้ดีแต่สุดท้ายการขยายความเรื่องราวหรือการองค์ประกอบอะไรต่างโดยรวมทั้งหมดมันไม่ไม่สามารถบิ้วความรักทั้งสองคนได้เลยการซีรีส์กลางๆเข้ามาโอเคครับยังดีนะที่ผมให้กลางๆนะโอเค ATRI ครับผมผมให้ ห้าจุดห้า ครับ ให้แค่นี้เถอะเพราะว่าจริงๆแล้วผมรู้สึกว่าถ้าผมได้อนาคตผมซื้อเกม ATRI มาเล่นผมว่าน่าจะผมน่าจะอินมากกว่านี้ผมว่าเห็นตัวของน้องๆเขาบอกว่า ATRI เนื้อเรื่องของมันหรือเกม visual novel ถือว่าดีมากผมก็จะลองดูสักครั้งหนึ่งแต่เราพูดถึงอนิเมะผมต้องแยกก่อนนะครับว่าการรีวิวผมเป็นการรีวิวอนิเมะผมไม่ด่าตัว visual novel นะตัวของอนิเมะไม่ได้ดีมากพอตามนั้นด้านเนื้อหาการเบี้ยวลมตัวของ character design ซาวาเกะไม่ใช่ตัวของเสน่ห์ตัวละครด้านของเนื้อหาอะไรต่างการบิวอารมณ์อุปสรรคอะไรต่างไม่สามารถทำให้ดีพอเพราะมันต้องขยายความมากกว่านี้เพราะรายละเอียดบางอย่างไม่ดีพอเช่นเรื่องของภัยพิบัติอ่ะมันขยายความยังไม่ดีมากพอเลยมันเล่าแบบมันเล่าแบบส่งๆไปหน่อยมันเล่าแบบอะไรไปหน่อยมันไม่ใช่เป็นแอนิเมชันนะมันทำเป็นรูปธรรมมันไม่ใช่เป็นซีรีส์ปรัชญาเว้ยคุณไม่ต้องเล่าแบบปรัชญาเนื้อหาให้คนไปคิดเอาเอง ATRI ไม่ใช่เป็นซีรีส์อย่างนั้นนะครับเพราะฉะนั้นสอบผมมองว่าเรื่องราวของ ATRI ห้าสุดท้ายแล้วถ้าสามารถทำได้ดีมากกว่านี้ไม่การขยายความนี้ผมว่าซีรีส์ ATRI ได้เป็นซีรีส์ที่ทำได้ดีมากกว่านี้นะครับแต่น่าเสียดาย ATRI สอบผมมองว่าเขาพยายามทำเต็มที่แล้วครับแต่ได้แค่นี้นะครับโอเค ATRI ครับผมให้ ห้าจุดห้าถามว่าเหมาะสมไหมเหมาะสมกันปวงครับถามแนะนำไหม ใครชอบอนิเมะสไตล์นี้ผมเชื่อว่าผมจะแนะนำอยู่แต่ว่าผมว่าสำหรับผมมองว่าอาจจะค่อนข้างกึ่งแนะนำกับไม่แนะนำนะเพราะจากว่าผมก็ต้องพูดว่าความชอบแต่ละคนไม่เหมือนกันบางคนอาจจะชอบมากกว่าผมก็ได้บางคนอาจจะไม่ชอบมากกว่าผมได้แต่ว่าสำหรับผมมองว่าอนิเมะเรื่องนี้อยู่ในเกณฑ์อนิเมะกลางๆชั้นใครจะดูก็ดูได้ใครจะไม่ดูก็ไม่ดูเรื่องของมึงนะครับตอนนั้นสำหรับผมมองว่าผมอาจจะแนะนำไปกึ่งๆกันแล้วกันนะโอเคครับผม ATRI My Dear Moments ผมให้ ห้าจุดห้า เต็มสิบครับโอเคจบแล้วสักกันหรือไม่สื่อนี้ครับกับรายการรีวิวต่อครับชอบตามด้วยแล้วก็ขอฝากเชิญนะครับผมกันเรื่องหน้าจะเป็นยังไงก็ต้องติดตามชมผมเคสเลยก่อนพบใหม่เรื่องหน้าครับสวัสดีครับบ๊ายบาย